กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งทุนที่สำคัญของสตรี ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การส่งเสริมสนับสนุนด้านอาชีพแก่สตรี ในรูปแบบเงินทุนสนับสนุน ทั้งในประเภทอุดหนุนแบบให้เปล่า และประเภทหมุนเวียนแบบเงินกู้ ให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ หากพูดถึงการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้ว ประกอบด้วยกลไกการขับเคลื่อนหลายระดับ เริ่มตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ที่มีอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้าน หรือระดับตำบล ที่มีคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหรือเทศบาล เป็นกำลังหลักสำคัญที่อยู่ใกล้ชิด และสัมผัสกับปัญหา ทั้งยังเป็นผู้ที่มองเห็นบทบาทและศักยภาพของสตรีในชุมชนของตัวเองได้ชัดเจนที่สุด วันนี้เราจะพามาติดตามสัมผัสแบบใกล้ชิด ถึงการทำงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ตำบลประสุข อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมากันค่ะ ว่าพวกเธอมีบทบาทในการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาศักยภาพของสตรีให้มีคุณภาพชีวิต และด้านเศรษฐกิจของสตรีในตำบลให้ดีขึ้นได้อย่างไร คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลประสุข มีที่ทำการตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 14 ตำบลประสุข อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วยคณะบุคคลจำนวน 9 ท่าน โดยมีนางเกษร แต้มพิมาย ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเกษรแต้มพิมายหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลประสุขค่ะ มีคณะทำงานร่วมกัน 9 ท่าน
มีบทบาทหน้าที่ในการตรวจสอบความถูกต้องของโครงการที่สมาชิกยื่นขอกู้เงินเป็นเบื้องต้น การให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาสมาชิก การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนและสมาชิกในพื้นที่ตำบล การติดตามการดำเนินงานกองทุน การประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกและประชาชนในพื้นที่ และการรายงานผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรค
สำหรับสมาชิกที่จะขอกู้ตามโครงการ คณะทำงานก็ต้องมีการติดตามดูพื้นฐานว่าสมาชิกกู้ไปทำอะไร และให้เสนอคณะทำงาน คณะทำงานก็จะมาพิจารณาว่าการที่สมาชิกขอกู้จะสามารถส่งเงินคืนได้ไหม เพื่อจะได้พิจารณาส่งให้ทางอำเภอ เพื่อสนับสนุนในโครงการที่สมาชิกขอกู้ และคณะทำงานก็ติดตามดูว่าสมาชิกแต่ละกลุ่มว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ติดขัดอะไร และติดตามผลงานของสมาชิกค่ะ
ด้วยบทบาทหน้าที่อันสำคัญของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบล ที่เปรียบเสมือนกระดุมเม็ดแรก อันจะส่งผลต่อเนื่องไปยังจุดประสงค์หลักของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในการเป็นที่พึ่งพาด้านเงินทุนสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรีนั้น ในการปฏิบัติงานจึงต้องอาศัยความมุ่งมั่น เอาใจใส่ความเข้าใจ และความปรารถนาที่จะเห็นสมาชิกยกระดับศักยภาพตนเองได้
ค่ะสำหรับการติดตามดูแลสมาชิกผู้กู้ของตำบลประสุขก็คือการติดตามผลว่าผู้กู้ส่งชำระหนี้คืนและมีผลที่ว่าผู้กู้จะเพิ่มรายได้คณะทำงานก็แนะนำผลที่จะได้กำไรจากการกู้เงินเพื่อจะได้เป็นการมีรายได้เพิ่มเติม
นอกจากบทบาทของการเป็นผู้สนับสนุนด้านเงินทุนแล้ว ยังมีอีกหนึ่งบทบาทที่คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลประสุข ให้ความสำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือ การให้การส่งเสริมในการสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินภายในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือน การเก็บออมเงิน รวมถึงทักษะทางการเงินสมัยใหม่ ในยุคดิจิทัลที่มาพร้อมกับคุณและโทษ พร้อมๆกันให้สมาชิกได้รู้เท่าทัน
คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีการแนะนำให้ผู้กู้ในโครงการมีการออมเงินเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่บ้าน
การดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลประสุข ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นกลไกที่มีความเข้มแข็ง ด้วยการใช้ความจริงใจในการทำงาน รับฟังปัญหาของสมาชิกในทุกระดับ แล้วร่วมกันค้นหาทางออกตามแนวทางประชาธิปไตย โดยมีเงินทุนเป็นปัจจัยและเครื่องมือสำคัญในการแก้ปมปัญหาต่างๆ ที่เกินกำลังของชุมชน
ค่ะเทคนิคในการทำงานของคณะทำงาน ร่วมคิดร่วมทำร่วมปรึกษา แก้ไขปัญหาด้วยความจริงใจ
ส่งผลให้คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลประสุข มีความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับในผลของการปฏิบัติงาน ภายใต้อุดมการณ์ของคณะทำงานที่ว่า ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรึกษา แก้ไขปัญหาด้วยความจริงใจ